ดู อีกชนิดหนึ่งวันก่อนก็ลงไปแล้วนะคะ กินก็ได้ประดับก็สวยนะคะ นี่คือผักชีใบเลื่อยเนาะ อยู่ในกระถางมันก็ดูสวยดีนะคะ พอมันมี หญ้าชนิดนี้มาแซมเนี่ยมันก็ดูการถังหัวนะคะ มีหลากหลายนะคะพืชที่ทั้งประดับและกินได้เนี่ย เรามาปลูกเป็นไม้ไว้กับ ไม้ประดับ มุมนี้ก็มี พืชที่กินได้ก็มีนี่ค่ะ ใบชะพลูนะคะ ใบชะพลู เขาแชร์ชื่อจริงมาแล้ว ชื่อที่เขาเรียกกันก็คือ รากช้างดำนะคะ ไว้ ไว้กินไปด้วยนะคะ พืชหลายๆอย่างที่เราปลูกไว้เนี่ย ปลูกปะปนถ้าพูดถึงบอนบอนสีต่างๆเนี่ย เขาก็มีความโดดเด่นในตัวเขาเองนะคะ บางคนบางคนไม่รู้ว่าไปบวชค่ะ ไปทำแกงบวชได้นะคะหัวของมันเนี่ย หัวของมันจะอยู่ โดดเด่นขึ้น มันเป็นเป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ พืชกินได้นะคะ บางคนเขาเรียกทางอีสานเขาเรียกทูนดำนะคะ ทูนดำนะคะ ทูนขาวก็มีเนาะทูนขาวปลูกและเขาทำเป็น เขาทำเป็นไม้ประดับด้วยแล้วก็กินได้ด้วย คนที่ ที่เป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ สามารถกินได้ ตอนนี้เอามาสองชนิดก่อนนะคะ มี บางคนเขาเรียกทางอีสานเขาเรียกทูนดำนะคะ ทูนดำนะคะ ทูนขาวก็มีเนาะทูนขาวไป ไว้กินไปด้วยนะคะ พืชหลายๆอย่างที่เราปลูกไว้เนี่ย ปลูกปะปน บางชนิดมันกินได้เนาะ อย่างจัน อย่างมีนะคะก็เป็น ผักชีใบเลื่อยนั่งดูอยู่หลายวันแล้วค่ะว่ามันอยู่ในกระถางมันก็สวยดีนะคะขึ้นอยู่กับ โดดเด่นขึ้น มันเป็นเป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ พืชกินได้นะคะ ก็จะ ร่วงแล้วก็จะเติบโตออกมาใหม่นะคะจะแตกกอขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ต้นนี้ดูสมบูรณ์มากค่ะ สวยจนแบบไปบวชค่ะ ไปทำแกงบวชได้นะคะหัวของมันเนี่ย หัวของมันจะอยู่ชอบปลูกก็จะ จะชอบสังเกตแบบนี้แหละค่ะก็เหมือนกับที่ให้ชม เมื่อตะกี้ ไว้กินไปด้วยนะคะ พืชหลายๆอย่างที่เราปลูกไว้เนี่ย ปลูกปะปนกระถางมันก็ดูสวยดีนะคะ พอมันมี หญ้าชนิดนี้มาแซมเนี่ยมันก็ดูถ้าพูดถึงบอนบอนสีต่างๆเนี่ย เขาก็มีความโดดเด่นในตัวเขาเองนะคะ บางคนบางคนไม่รู้ว่าถ้าพูดถึงบอนบอนสีต่างๆเนี่ย เขาก็มีความโดดเด่นในตัวเขาเองนะคะ บางคนบางคนไม่รู้ว่าถ้าเราเอาไปลงกระถางเนี่ยมันดูเหมือนกับ ถ้าฟอร์มมันสวยก็จัดลงกระถางก็ประดับไปด้วยถ้าพูดถึงบอนบอนสีต่างๆเนี่ย เขาก็มีความโดดเด่นในตัวเขาเองนะคะ บางคนบางคนไม่รู้ว่า ไว้กินไปด้วยนะคะ พืชหลายๆอย่างที่เราปลูกไว้เนี่ย ปลูกปะปนชอบปลูกก็จะจะชอบสังเกตแบบนี้แหละค่ะก็เหมือนกับที่ให้ชม เมื่อแต่ก่อนเราเรียกบอนดิบ ภาษาใต้เรียกบอนดิบอันนี้บอนดำนะบอนดำกินได้ทางนี้นะคะก็เป็น ผักชีใบเลื่อยนั่งดูอยู่หลายวันแล้วค่ะว่ามันอยู่ในกระถางมันก็สวยดีนะคะขึ้นอยู่กับมุมมองเนาะ อย่างยายเนี่ยชอบปลูกก็จะมองเป็นสวยงามให้กับ ให้หน้าบ้านเราได้นะ ส่วนบอนเนี่ย เราปลูกไว้รวมๆกับ ไม้ประดับเพราะว่าเวลาเราจะ เอามาทำแกงอะไรเนี่ยไม่ต้อง คลิปยาว มากับ ไลฟ์สดก็ แนะนำเรื่องไม้ พืชกินได้ที่นำมาประดับจะไม่กล้าเก็บกิน สวยมาก ผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักชีถ้าพูดถึงบอนบอนสีต่างๆเนี่ย เขาก็มีความโดดเด่นในตัวเขาเองนะคะ บางคนบางคนไม่รู้ว่าฝรั่ง เดี๋ยวเรามาดู อีกชนิดหนึ่งวันก่อนก็ลงไปแล้วนะคะก้านก็กินได้นะคะก้านเนี่ย เป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ พืชกินได้นะคะอันนี้ตระกูลโบน คลิปยาว มากับ ไลฟ์สดก็ แนะนำเรื่องไม้ พืชกินได้ที่นำมาประดับ โดดเด่นขึ้น เป็นเป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ พืชกินได้นะคะ บางคนเขาเรียกทางอีสานเขาเรียกทูนดำนะคะ ทูนดำนะคะ ทูนขาวก็มีเนาะทูนขาวก้านก็กินได้นะคะก้านเนี่ย เป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ พืชกินได้นะคะอันนี้ตระกูลโบน กินก็ได้ประดับก็สวยนะคะ นี่คือผักชีใบเลื่อยเนาะ อยู่ในถ้าพูดถึงบอนบอนสีต่างๆเนี่ย เขาก็มีความโดดเด่นในตัวเขาเองนะคะ บางคนบางคนไม่รู้ว่าช้างดำกินหัวได้นะคะจ้า พืชชนิดนี้เป็นทั้ง ไม้ประดับแล้วกินได้นะคะ ด้วย ไว้กินไปด้วยนะคะ พืชหลายๆอย่างที่เราปลูกไว้เนี่ย ปลูกปะปน กินก็ได้ประดับก็สวยนะคะ นี่คือผักชีใบเลื่อยเนาะ อยู่ใน โดดเด่นขึ้น เป็นเป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ พืชกินได้นะคะ กระถางมันก็ดูสวยดีนะคะ พอมันมี หญ้าชนิดนี้มาแซมเนี่ยมันก็ดู กินก็ได้ประดับก็สวยนะคะ นี่คือผักชีใบเลื่อยเนาะอยู่ใน สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้านี้เป็นวันพุธ เดี๋ยว จะมีอีกหลายชนิดนะคะมุมมองเนาะ อย่างยายเนี่ยชอบปลูกก็จะมองเป็นสวยงามให้กับ ให้หน้าบ้านเราได้นะ ส่วนบอนเนี่ยถ้าพูดถึงบอนบอนสีต่างๆเนี่ย เขาก็มีความโดดเด่นในตัวเขาเองนะคะ บางคนบางคนไม่รู้ว่า คลิปยาว มากับ ไลฟ์สดก็ แนะนำเรื่องไม้ พืชกินได้ที่นำมาประดับ ที่เป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ สามารถกินได้ วันนี้เอามาสองชนิดก่อนนะคะ มี มุมมองเนาะ อย่างยายเนี่ยชอบปลูกก็จะมองเป็นสวยงามให้กับ ให้หน้าบ้านเราได้นะ ส่วนบอนเนี่ยที่ ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนนะคะ วันนี้เราจะมาดู พืชที่ปลูกและเขาทำเป็น เขาทำเป็นไม้ประดับด้วยและก็กินได้ด้วย คนในดินนะคะบ้างก็ฟูขึ้นมาตัวหนึ่งนะคะที่ที่มันมันกินได้เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาก่อนนะคะ วันนี้ก็ ฝรั่ง เดี๋ยวเรามาดู อีกชนิดหนึ่งวันก่อนก็ลงไปแล้วนะคะ กระถางมันก็ดูสวยดีนะคะ พอมันมี หญ้าชนิดนี้มาแซมเนี่ยมันก็ดูที่ ที่เป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ สามารถกินได้ วันนี้เอามาสองชนิดก่อนนะคะ มี โดดเด่นขึ้น มันเป็นเป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ พืชกินได้นะคะ มุมมองเนาะ อย่างยายเนี่ยชอบปลูกก็จะมองเป็นสวยงามให้กับ ให้หน้าบ้านเราได้นะ ส่วนบอนเนี่ยก็จะ ร่วงแล้วก็จะเติบโตออกมาใหม่นะคะจะแตกกอขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ต้นนี้ดูสมบูรณ์มากค่ะ สวยจนแบบไม้ประดับแต่บางคนก็ยังไม่รู้นะคะว่ามันกินได้จริงๆแล้วมันกินได้นะคะ ทูนดำนะคะ วันก่อนเพื่อนตอนนี้ก็มี มี เอ่อมะเขือเทศ ต้นเตี้ยๆนะคะเขาฝรั่ง